ก็ไม่มีอะไรหรอกกัน เอาทิชชู่มาให้
คือแบบว่า ขอบคุณมากนะครับ อันนี้หวังดีใช่ไหม
หวังดีหวังดีประสงค์รัก
ขอบคุณครับ
เป็นไงช่วยขายของ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครชอบพวกเรานะครับก็สามารถชอบก็จีบได้นะครับผม อ่ะขึ้นมาทำไมเนี่ย
เอ้า ผมขึ้นมาวันนี้ผมมาขายหมูปิ้งมั้งครับเนี่ย มาร้องเพลง กัน
ครับ
อย่ากลางได้ไหมตอนนี้อยู่ถิ่นผมนะครับกันอยู่ถิ่นลิ้นนะเนี่ย หูจักโบคนอีสานเป็นยังไงหูจักโบ
ขอด่าคำหนึ่งได้ไหม
ด่าว่า
บักเตี้ยเอ้ย
คุณ
อ้าวเป็นภาษาอีสานไง
กัน
ครับ
บอกแล้วไงว่านี่ถิ่นลิ้นที่ภาษาขู่นะกัน
อ่าครับโอเคอ้าวแล้วจะขึ้นมาร้องเพลงเหรอครับ
ฮะ เอา
ก็ในเมื่อกันยังอยู่บนเวทีนี้ไงลิศ ก็ยังร้องไม่ได้ไงครับกันต้องร้องต่อ
กันแต่ว่า นี่มันเป็นถิ่นลิศลิศมีโอกาสที่จะเลือกว่าลิศจะร้องคู่กับใครหรือจะร้องเดี่ยวจะร้องยังไงกัน
ไม่ง้อเหรอ
ไม่กัน ไหน
อ่ะ
เอางี้ดีกว่า
ไม่เอา ไม่เอา
เป็นอย่างเนาะคนสุพรรณคือแมนบอกยากแค่เนาะ ฟังหูเรื่องบ่เนี่ยคนอีสานบอกนั่นฟังหูเรื่องบ่ ฟังหูเรื่องบ่
ฟังรู้เรื่องดิทำไมจะฟังไม่รู้เรื่องล่ะ พูดสุพรรณใส่เลยเนี่ย
เจ้าเป็นคนสุพรรณสิบ่บอกสุพรรณใส่ยังสิเตี่ย
อะไรวะ
ฟังไม่ออก นี่กันอย่ามาชวนทะเลาะอย่างนี้ดีกว่ากัน ถ้ากัน
ลิศ กันจะบอกว่า ถ้าเกิดมีการอยู่บนเวทีต้องไม่มีฤทธิ์อยู่บนเวทีนี้
กันพูดอย่างนี้ใช่ไหมกัน ถ้างั้นกันไปฝั่งนู้นเลยกัน กันไปฝั่งนู้นเลย นี่จะอยู่ฝั่งนี้ กัน หรือว่าเราสองคน อย่าใกล้กันเลย
เราต่างก็รู้ดี เธอเองก็มีใคร และฉันก็มีของฉัน ฉันรู้ว่าผิด เธอคิดจะชอบกัน แต่ยากเหลือเกินในการจะห้ามใจ เธอเองก็เหมือนกัน ฉันเองก็เคยเป็น ถึงเราใกล้กันแค่เพียงแต่ เขาใจทุกอย่าง เขาใจจนจิตใจ ฉันคิดว่าเราอยู่ใกล้กันเลยก่อนที่ใครสักคนจะคิดมากเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม เราต่างก็รักกัน ฉันนั้นต้องการเธอ และรู้ว่าเธอต้องการฉัน ฉันรู้ว่าผิด เธอคิดไปอย่างนั้นและไม่ต้องนานให้มันเกิดขึ้นเลย เธอกลับไปเสียใจ ขอร้องอย่ามาเจอ เพราะเขาต้องการเธอเช่นกัน และฉันรู้อยู่ ว่าคนข้างๆฉัน คงไม่ต้องการจะเสียฉันไป แต่ที่ใครสักคนจะคิดมากเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร แต่ที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม ตอน ต่อจากนี้ ให้เป็นเพียงแต่เธอเพียงเท่านั้น มันคงจะพอแล้ว ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดที่มันมากกว่านี้ มันคงไม่ดี เท่าไหร่ ก่อนที่ใครสักคนจะรักทำผิดฉันคิดว่าพูดผิด จะดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันลุกลาม อย่าปล่อยเอาไว้อย่าปล่อยเอาไว้ ให้มันลุกลาม
เดี๋ยวขอแยกนะคะ เดี๋ยวขอแยก เดี๋ยวจ้องตากันเป็นประกาศนะคะ เดี๋ยวเกิดกันท้องหรือว่าลิท้องขึ้นมาเชิญเชิญ